สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะสนใจ แอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะแบบนี้นะ หรือสายด่วนเข้ามาได้ ศูนย์แปดสามสี่สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าสาม ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code แคปหน้าจอและสแกนเข้ามาได้เลยนะคะ อี พี นี้ อี พี ที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ ราคาเริ่มต้นวันนี้ที่ ห้าร้อย บาทรวมส่งนะคะ ห้าร้อย บาทรวมส่ง เริ่มจากเลี่ยมค่ะ เลี่ยม อ่า เป็นขุนแผนกระเบื้องนะคะ พระขุนแผนกระเบื้องเลี่ยมมาแบบนี้เลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเลี่ยมอะไรนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นะองค์พระเก่าๆเลยค่ะ เป็นกระเบื้องเคลือบนะคะ เป็นแบบนี้เลย เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ พร้อมเลี่ยมขึ้นคออย่างนี้เลยนะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่ง ต่อมา อันนี้พระอะไรไม่ทราบนะคะ องค์ใหญ่ๆ ลงรักปิดทองนะคะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ เป็นเนื้อดินค่ะ เป็นเนื้อดิน เจ้าของเก่าเขาบอกเหมือนกันค่ะว่า ว่า เอ่อ เป็นพระอะไรนะ แต่จำไม่ได้นะคะ พี่ๆจ๋า นี่ค่ะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะ เป็นเลี่ยม เลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ พระเป็นการลงรักปิดทองเนี่ยค่ะ เก่าๆเลยนะคะ นี่นะ ยกซุ้มแบบนี้นะ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่ง ต่อมานะคะ ชินราชค่ะ พระชินราชนะคะ สวยๆนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังแบบนี้นะคะ ผิวขรุขระหน่อยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นหล่อโบราณหรือยังไงไม่ทราบ ไม่มีโค้ดค่ะ ไม่มีโค้ดนะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่ง ต่อมา พักกริ่งค่ะ เป็นพักกริ่งนะ นี่ค่ะ พักกิ่ง นี่ค่ะ ได้พระตรงตามรูปแน่นอนนะคะ ได้พระตรงตามรูปแน่นอน <coughs> พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาสอบถามชมรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ มีกิ่งค่ะ เสียงกิ่งนะ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่ง ต่อมาหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดได้มาสามองค์นะคะ พระหลวงปู่ทวดได้มาสามองค์นะคะ นี่ค่ะ เริ่มจากองค์ซ้ายก่อนนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เก่าๆนะ องค์นี้ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นตัวหนังสือแบบนี้นะ <coughs> ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ต่อมาหลวงปู่ทวดอีกองค์หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะ ออก ออกผิวดำๆแดงๆนะคะ นี่นะคะ สวยๆนะ ติดหูชัดเจน หน้าตาชัดเจนนะคะ ด้านหลังมีตัวหนังสือเหมือนกันค่ะ นะคะ หลวงปู่ทวดรายการที่สองนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่ง ต่อมาหลวงปู่ทวดรายการที่สามค่ะ หลวงปู่ทวดรายการที่สามเป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะแบบนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปแน่นอนนะคะ ได้พระตรงตามรูปแน่นอนค่ะ นี่นะคะเป็นแบบนี้นะ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ หลวงปู่ทวดรายการที่สาม ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ต่อมาพระสมเด็จค่ะ พระสมเด็จมีแบบเลี่ยมกับแบบไม่เลี่ยมนะคะ นี่นะ เป็นแบบนี้นะคะ เริ่มจากเลี่ยมนะคะ เป็นเลี่ยมแบบนี้เลย เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จนะคะ พิมพ์ปกโพหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ทราบหลวงพ่อนะจ๊ะพี่ๆ ดูกันเอาเองนะ ได้พระตรงตามรูปแน่นอนค่ะ มาพร้อมเลี่ยมไปพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ลงยาแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมพร้อมเลี่ยมเลยนะคะห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะห้าร้อยบาทรวมส่ง ต่อมาพระสมเด็จองค์ที่ไม่เลี่ยมนะคะ นะ รายการที่สององค์ที่ไม่เลี่ยมนะคะ เนื้อหนึกๆเลยนะคะเนี่ย มวลสารดีนะคะ พี่ๆเห็นไหม เห็นเนื้อหาอยู่นะ นี่ค่ะคราบเก่าๆเลยนะคะ ขอบข้างจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ด้านหลังค่ะ นี่นะ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะห้าร้อยบาทรวมส่ง <coughs> ต่อมาอันนี้พระอะไรไม่ทราบนะคะ แบบนี้นะ พระอะไรไม่ทราบมาแบบนี้เลย พี่ๆดูกันเอาเองนะจ๊ะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะ เลี่ยมโบราณมาแบบนี้เลยนะคะ พระองค์พระเก่าๆเลยนะคะเลี่ยมเลี่ยมจับขอบแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเลี่ยมจับขอบแบบนี้เลยนะด้านหลังด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะห้าร้อยบาทรวมส่ง <coughs> ต่อมาพระปิดตานะคะ พระปิดตาสามองค์ได้มาสามองค์พระปิดตานะคะ พระปิดตานะคะ เริ่มจากวัดสะพานสูงรายการที่หนึ่งพระปิดตาวัดสะพานสูงนะคะรายการที่หนึ่ง พระปิดตาวัดสะพานสูง ลงรักเก่าๆทองเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ รักเก่าๆทองเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ข้างๆนะคะขอบข้างจะเป็นอย่างนี้ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะพระปิดตาวัดสะพานสูงรายการที่หนึ่ง ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ต่อมาพระปิดตาเนื้อโลหะ ปิดทองมานะคะนี่ สวยๆทั่วองค์เลยนะคะ สวยๆทั่วองค์เลยพระปิดตาพิมพ์อะไรไม่ทราบนะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ พระปิดตารายการที่สองห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะห้าร้อยบาทรวมส่ง ต่อมาพระปิดตาอีกองค์หนึ่งนะคะพระปิดตา รายการที่สามพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบนะคะเป็นแบบนี้เลยเก่าๆแบบนี้นะคะ ได้พระตรงตามรูปแน่นอนจ้ะนะคะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ นะพระปิดตา อ่าพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบนะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะห้าร้อยบาทรวมส่ง ต่อมาหลวงพ่อเดิมค่ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเห็นไหมจ๊ะ อันนี้คือคราบเก่าเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่นะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่ง ต่อมา หลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าค่ะ หลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้า เก่าๆเลยนะคะ องค์พระเก่าๆเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย ได้พระตรงตามรูปแน่นอนค่ะ มีกิ่งนะคะ มีกิ่งนะคะ มีกิ่ง นี่ค่ะ หลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ต่อมาอันนี้พระอะไรไม่ทราบ เรียกฤาษีแล้วกันเนาะ ทรงคล้ายๆฤาษีเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่ง ต่อมา นี่ค่ะ อันนี้เป็นเขี้ยวนะคะ เขี้ยวแกะพระปิดตานะคะ เขี้ยวแกะพระปิดตา หลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะคะ เก่าๆเลยนะ มียันนะคะ ยันทั่วองค์เลย ยันรอบองค์เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะ เห็นชัดเจนอยู่นะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่ง เป็นงานะคะ เอ้ย ไม่ใช่ เป็น เป็น เป็นเขี้ยวค่ะ เป็นเขี้ยว ขอโทษค่ะ เป็นเขี้ยวนะ สวยอยู่นะคะนี่ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ต่อมาเหรียญนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้นะคะ เก่าๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ผ่าปากนะคะ เก่าๆนะ สภาพผ่านการใช้งานมาบ้างเล็กน้อยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ขอบนะคะ จะเป็นอย่างนี้ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่ง อันนี้หลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะคะ เลี่ยมมาแบบนี้นะคะ เลี่ยมมาแบบนี้เลย นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมอย่างนี้ก็ไปพร้อมเลี่ยมอย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่จ้ะ ด้านหลังเป็นยันนะ หูจะเป็นอย่างนี้นะคะ หูนะ ขอบไม่ค่อยเห็นนะคะ ขอบไม่ค่อยเห็นนะ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่ง ต่อมาพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอเลี่ยมค่ะ เลี่ยมเก่าๆอย่างนี้เลยนะ พระซุ้มกอเลี่ยมเก่าๆคาบขึ้นสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ทั่วองค์เลย ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่ง ต่อมาราคาห้าร้อยนะคะ พระรอดค่ะ พระรอดพิมพ์มหาวันนะคะ วัดมหาวันหรือพิมพ์มหาวันนี้เนี่ยนะคะจำไม่ได้ แบบนี้เลยนะคะ เก่าๆนะคะ สวยๆอยู่นะ นี่ค่ะ สวยชัดเจนนะคะ ดูก้นนะคะนี่ สวยอยู่ค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่ง อ่ะ ต่อมาราคาห้าร้อยบาทจบไปแล้วนะคะ ต่อมาอีกหนึ่งราคา อีกหนึ่งราคา ชุงชุงนี่นะ องค์ละเจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะคะ องค์ละเจ็ดร้อยบาทรวมส่ง อันนี้เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็น เป็นของหลวงปู่สุน นี่นะคะ เป็นไม้ไม้แกะนะคะ ของหลวงปู่สุนนะคะ แห้งๆเลยค่ะ แห้งๆเลยนะคะ ทักสอบถามเข้ามา แอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆ นี่ค่ะ รัดกระเช้าเงินนะคะ รัดกระเช้าเงินหลวงปู่สุนนะคะ ไม้แห้งๆเลยนะคะ ไม้แห้งๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะคะ เจ็ดร้อยบาทรวมส่ง ต่อมา พระปิดตาหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะคะ เป็นแบบนี้นะ ถักเชือกเก่าๆแบบนี้เลยค่ะนะ ดูเชือกเก่าๆนะคะ ลงรักนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะ เจ็ดร้อยบาทรวมส่งค่ะ เจ็ดร้อยบาทรวมส่ง ต่อมานะคะ อีกองค์หนึ่ง หลวงพ่อทาค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อทา รูปหล่อแบบนี้หายากมากนะ แบบไม่ค่อยเจอที่ไหนอะนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อทานะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะ สวยมาก หายากมากหลวงพ่อทาที่เป็นรูปหล่อแบบนี้นะคะ เจ็ดร้อยบาทรวมส่งค่ะ เจ็ดร้อยบาทรวมส่ง จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี เจ็ดสิบห้า นี้นะคะ ขอขอบคุณพี่ๆนะคะ ทุกท่านทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะคะ ที่อุดหนุนน้องกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ อี พี ที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ แอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมก็ได้นะคะ หรือจะชมคลิปต่อไปกดติดตามได้เลยนะคะ อี พี นี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ